มืดฝนมาอีกแล้วท่านผู้ชม พอช่วงบ่ายค่ำๆมืดฝนมา ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบหกนาที ปกติก็สินานค่ำช่วงนี้เนาะ ประมาณทุ่มหนึ่งจึงเริ่มมืด คนงานถอนกล้า แต่ละมื้อก็คือบ่ต่ำกว่าหกโมง หกโมงกว่าทุ่มหนึ่ง เหมาลกกล้า แมงง่วงเริ่มฮ้องแล้ว สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายพี่ป้านาอาที่เคารพเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลง ช่วงค่ำๆพี่น้อง กำลังค่ำกำลังมืดเนาะ แต่ยังบ่ทันฮอดหกโมง ห้าโมงสี่สิบแปดนาที มันมืดฝนมันก็เลยดูเหมือน ค่ำไว มืดฝนมา เมื่อวานก็พายุเข้าเบิดมื้อ ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน น้ำเต็มไร่เต็มคัน แมงง่วงฮ้องแล้ว ทีมงานโลกา ทีมงานดำนา ยังบ่ทันได้พากันขึ้นเนาะ แต่ละมื้อก็ขันหกโมง เขียดฮ้อง ดำนายามแลง ทีมลกกะลก ทีมดำกะดำ น้ำมีเบิดสู่ไฮ่ บ่มีไฮ่ใดบ่มีเนาะ อุ้ยหอยพี่น้อง หอยออก เห็นบ่ หอย หอยนา คันบ่มืดฝนนี่มันแดดเด้ มื้อนี้มืดฝนเนาะ เสียงไถนาแซวแซว คนงานก็กลับบ้าน หนึ่งคนเป็นไข้ไม่หาย สามมื้อ ช่วงนี้ไข้ระบาด
สบายดีพี่น้อง มาเด้อดำนา
เอาคนงานสรุปเหลือสองคนนี่บ่ อีกสองคนไปถอนกล้าพี่น้องเนาะ อีกคนหนึ่งกลับบ้าน คนยายรุ่นก็กลับผู้หนึ่ง คนงานบ่มีก็กลับผู้หนึ่ง พากันเป็นไข้ มื้อนี้ปกติถอนกล้าสองคนกับแม่น้องเหมย แต่มื้อนี้ถอนกล้าสามคน กล้าบ่พอดำ ดำแล้วบ่แล้วนี่เขียวๆนี่เห็นบ่ อันนี้ดำเมื่อวานนี่พี่น้อง ยังเหลือแต่แถวนี่แหละเนี่ย แถวนี่สองเลี้ยนไห้สองลงไปนี่ ไปฮอดพุ่นละฮอดผายพุ่นน่ะ แล้วก็สิข้ามไปฝั่งนั่นเนาะ ไปหาเถียงพุ่นน่ะ อันนี้ก็ไถไว้ดำมืออื่น ตอนเช้าก็ขาด ค่ำแล้วผู้กลับก่อนก็กลับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เอางัวเข้าคอก เลี้ยงงัวแหน่ผู้หนึ่ง เกือหมูเกือเป็ดเกือไก่ เมฆลงต่ำ อืม บ้านบ่าวหมีจ้างดำนาวันละสองร้อยเนาะ แต่ว่าผ่านมาหลายปีแล้วเด้ สองร้อย ตั้งแต่สมัยบ่าวหมียังน้อยอะ ไปรับจ้างนะวันละสี่สิบบาท ห้าสิบบาท แต่ซุมื้อนี้สองร้อย สองร้อยมาหลายปีแล้วเด้ บ่แม่นสามปีสี่ปีแล้ว ก็ยังสองร้อยคือเก่า จ้างลกกาก็คู่ละห้าบาท มัดละสองบาทห้าสิบสตางค์ จ้างก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นเงินบาทนั่นแหละพี่น้องเนาะ แล้วแต่ คันเขาอยากได้เงินกีบก็เอาเงินกีบให้ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้เงินบาท ไถไว้มื้ออื่น ยังดีซุมื้อนี่บ่ค่อยลงแต่เช้าคือสมัยเมื่อก่อนเนาะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยลงตั้งแต่ตีสามตีสี่พู้นเดะดำนา แต่ซุมื้อนี่แจ้ง หกโมงหกโมงกว่า สมัยแต่กี้ก็บ่เคยได้จ้าง มีแต่ดำนาเอง ถอนกล้าเอง ซุมื้อนี้ก็จ้างแหน่ ดำเองแหน่ ส่วนใหญ่ก็จ้างแต่ช่วงดำนาเนาะ เพราะมันยากหลายขั้นตอน ฟ้าวแล้ว ถ้าเป็นช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ยบ่ค่อยได้จ้าง น้อยนักเนาะ นอกจากฝนตกห่ำ เกี่ยวเองมันเกี่ยวทันอยู่ มันสิง่ายกว่าช่วงดำนา ยายรวยเลาก็ขึ้นแล้วเนาะ หาเกลือหมูเพิ่น แม่น้องเหมยก็ขึ้นไปนึ่งข้าวท่า เกลือเป็ดเกลือไก่ ยายบุญก็เลี้ยงงัว ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็สิหลายคนแหน่เนาะ ก็สิไว แป๊บเดียว เขียวเบิดทงแล้ว อันนี้ข้าวยังบ่ทันติดเด้พี่น้อง ถ้ามันติดมันก็สิเขียวไวเนาะ บรรยากาศยามแลงดีดี วิวดีธรรมชาติดีพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เสียงแมงง่วงฮ้อง นี่คือทุ่งนาบ้านเรา ช่วงดำนา คนงานเขาเจ้าก็มาจองแต่ละมื้อเนาะ แถวบ้านผู้เขาเจ้าบ่มีคน หาคนงานยาก เขาเจ้าก็มาจองไว้หลายเจ้าแล้ว แต่ว่าคันบ่มีบ่ให้ อ่า บ่มีบ่แล้วก็บ่ให้ผู้อื่นเนาะ นอกจากแล้วท่งบ่มีแล้วก็จั่งสิให้เขาเจ้าไปท่งอื่น ไปเจ้าอื่น แล้วแต่เขาเจ้าว่าเจ้าสิเลือกไปเจ้าใดเนาะ กว่าจะผ่านแต่ละวัน แต่ว่ามันก็ไวเด้อพี่น้อง ดำนาบ่กี่มื้อก็ถือว่ามาถึงครึ่งทางแล้ว แต่ว่าฝั่งบ่ทันดำฝั่งนั้นน่ะนาเขาเจ้าเนาะ ขึ้นแล้ว กับทีมงานดำนา มีผู้ใดแน่ถืกเลขมื้อนี้พี่น้อง ขึ้นแล้ว เป่งน้ำมาห้าหกมื้อแล้ว ยังบ่แห้ง ทุ่งนากลายเป็นสีเขียวหมดแล้ว เนาะ ขึ้นไปหาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า กินข้าว นอนพักผ่อน ตื่นมา ก็ลงนาเหมือนเดิม ตะเวนเพียงปลายไม้แล้ว ย่างขึ้นบ่แม่นไกลๆเด้ ไถนาแซวแซว ดำนาบ่กี่มื้อมันก็เขียวแล้ว อันนี้ฮักก็ดำได้สามมื้อ เขียวแล้ว ทุ่งนายามเย็น บรรยากาศแบบนี้ หาเบิ่งไสบ่ได้พี่น้อง นอกจากบ้านเรา บ้านนอก ต่างจังหวัด แต่ว่าทุ่งนาในเมืองก็บ่คือทุ่งนาบ้านนอกเด้ เนาะ มันบ่เป็นธรรมชาติ ถ้าเป็นที่ติดภูเขาแห่งวิวดี ธรรมชาติดี ทางปุ่นมืดฝนมาแล้ว เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ พากันไถนาแซวแซวยามมื้อแลงเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นคู่แฝด ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบ้าแป๊บ พี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี